ก็สวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมทาง เพจตะกร้อไฟเตอร์ Facebook ของชิดภูพานแล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับมาชมการแข่งขันตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของภูพานนะครับน้องตั้มกับน้องแตนภูพาน เจอกับฝั่งโน้นทีมงานสวนสยามนะครับพี่บอมพี่สไปแล้วก็ทางด้านของน้องซออูสวนสยามนะครับ เป็นการสืบเปได้หมดทุกคนนะครับน้องแตนและข้ามหัวแปกับทางด้านของซออู เกมอยู่ที่สิบสองแต้มล็อกนะครับชิงรางวัลอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ อยู่ที่สนามพัฒนาการหนึ่งร้อยนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับเป็นทางด้านของทีมงานภูพานขยับขึ้นนำไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับจังหวะการตีหัวของซออูนี่ก็ถือว่าคมเหมือนกันนะครับตัวเล็กแต่ว่ามีความคมจังหวะการเข้าตีตีปักตีฝังแล้วก็เหลี่ยมหลักเหลี่ยมดีนะครับส่วนทางด้านของแตน ก็ถือว่าเป็นตะกร้อดาวรุ่ง ของทีมงานภูพานนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายประเวศนะครับสำหรับน้องแตนนะครับสัดส่วนความสูงนี่สูงยาวเข้าดีทีเดียวนะครับตีหนักตีแรงนะครับ แต้มนะครับยังอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์เกมเสิร์ฟของตั้มภูพานนะครับจี้ไปหาซอโอทางนั้นพี่สไปไหลเข้ามาลูกนี้ อืมตีดีนี่นะครับจังหวะการเข้าทำของซออูนะครับ การป้อนเกมนี่ต้องยกให้ฝั่งโน้นนะครับพี่สไปสวนสยามนะครับชื่อชั้นมาก่อนทางด้านน้องตั้มนะครับเพราะว่าทีมงานสวนสยามนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับระดับระดับตำนานเลยก็ว่าได้นะครับสวนสยามนะครับ ตีหัวดีๆนี่ก็หลายคนนะครับน้องเชียร์นะครับ ดาวรุ่งของฝั่งสวนสยามนี่ ตีดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับน้องเชียร์น้องแชมป์ หรือว่าเป็นทางด้านของพี่เตี้ยสวนสยามเองนะครับพี่อ้วนสวนสยามนะครับตำนานทั้งนั้นเลยนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางด้านของสวนสยามนะครับหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ลงไปนี่น่าเสือฝั่งทางด้านของทีมงานภูพานนี่เป็นต่อนิดๆนะครับเพราะว่า จะได้เปรียบความสดนะครับ แต้มนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง ตั้มโยงไปหาทางด้านของซออูเปิดพี่สไปไหลเข้ามาลูกนี้ห่างนะครับ ตีแก้อู้ยอดดีนะครับอืมนี่นะครับจังหวะการแก้เกมของซออูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกตีหนักตีแรงหรือว่าลูกตีหยอดทำได้ดีนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟเป็นฝั่งทางด้านของสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับโดยพี่สไปสวนสยามนะครับ ตะกร้อเก๋าเกมนะครับ ยกหัวได้แม่นยำนะครับสำหรับพี่สไป หนึ่งต่อหนึ่ง จี้มาหาทางด้านน้องแตนเปิดตั้มภูพานไหลเข้าไปลูกนี้เทคตัวเตะยัดไปนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ ใส่น้ำหนักแรงอย่างเดียวนะครับสำหรับทางด้านของน้องแตนนะครับ หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับจี้ไปหาพี่สไปไหลเข้ามาสวยนะครับซออูตีมาหน้าขวาแตนเกี่ยวได้นะครับตั้มไหลเข้าไปเอาล้นโอกาสซ้ำอีกครั้งหนึ่งของสวนสยามนะครับซออูตีมาแตนยังได้อยู่นะครับลูกนี้ห่างแก้ข้ามไปก่อนนะครับพี่สไป ไหลเข้ามาให้ซออูอีกครั้งหนึ่งตียังได้นะครับ โอ้ยลูกนี้ตีแก้ไป ครั้งที่สามหรือที่ที่สี่เอ่ยตียังไม่ลงน้องแตนเอานะครับโอกาสของน้องแตนนะครับ เป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งสำหรับทีมงานของภูพานนะครับ โอ้ต้องยกเครดิตให้ทางด้านน้องแตนนะครับโชว์เกมเกี่ยวแล้วก็จบสกอร์ได้นะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสองต่อหนึ่งเกมเสิร์ฟของตั้มภูพาน ตัดยอดไปซออูเปิด พี่สไปไหลป้อนมาลูกนี้ล้นนะครับโอกาสทำแต้มของทีมงานภูพานยกป้อนเข้าไปจ่อๆไม่เหลือเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับหนีออกไปเป็นสามต่อหนึ่งแล้วนะครับ ถือว่าโอกสตาร์ทได้ดีนะครับทีมงานภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม สามต่อหนึ่ง
แต้มนะครับสามต่อหนึ่งตั้มภูพานได้เสิร์ฟ เจาะไปช่องกลางนะครับพี่สไปไหลมานะครับซออู ตีดีนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
เป็นส่ง
เป็นทางด้านของสวนสยามได้เสิร์ฟเสิร์ฟหลักๆก็เป็นทางด้านของพี่สไปนะครับเสิร์ฟไปได้หมดทุกคนนะครับแต่ว่าพี่สไปนี่เสิร์ฟหลักนะครับ
กีฬาพร้อม หนึ่งต่อสาม
หนึ่งต่อสามนะครับตัดหน้าขวามาหาแตนโอ้ยลูกนี้หลุดนะครับเปิดแฉลบลำตัวเสียนะครับ
เดี๋ยวได้แต้ม
เป็นแต้มของสวนสยามขยับไล่มาเป็น สองต่อสามแต้มเดียวทันแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มนะครับสองต่อสามเกมเสิร์ฟของพี่สไปสวนสยามนะครับ
สองต่อสาม
เสิร์ฟจี้มาหาแตนอีกครั้งหนึ่งเปิดตั้มปอนเข้าไป ขยับตัวแล้วก็มงยัดตัวพี่บอมไปเลยนะครับ
เป็นส่ง อะไรนะ
เกมรับฝั่งนู้นนะครับทางด้านของพี่สไปนี่จะแน่นกว่าเพื่อนนะครับส่วนพี่บอมกับซออูนี่ก็
สาม ต่อสอง
สูสีนะครับเกมรับนะครับซออูตีหย่อนมาติดเกี่ยวทางด้านน้องแตนนะครับตามป้อนไปลูกนี้ ตีสาดยาวนะครับเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขึ้นนำเป็นสี่ต่อสองแล้วนะครับ นำห่างสองแต้มนะครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟของทีมงานภูพานนะครับสี่ต่อสอง
สี่ต่อสอง
ตามเสิร์ฟตัดยอดไปหาซออูนะครับเปิดเข่า พี่จะไปไหลสวยนะครับมงจ่อๆไม่เหลือหมดสิทธิ์รับนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อสี่
สวนสยามได้เสิร์ฟนะครับสองต่อสี่ พี่ไปเจาะมาช่องกลางนะครับตั้มไหลเข้าไปน้องแตน ต
เป็นส่งี
นะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
สกอร์ยังอยู่ที่สี่ต่อสอง
สี่ต่อสอง
เกมเสิร์ฟของน้องตั้มนะครับสี่ต่อสองเสิร์ฟตัดไปหน้าขวาของพี่สไปนะครับไหลเข้ามาซออู ตีกดมาเข้าช่องกลางเกี่ยวได้นะครับลูกนี้น้องแตนทำแต้มได้ไหมทำแต้มได้นะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับขึ้นนำเป็นห้าต่อสองแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
ทิ้งห่างสามแต้มนะครับ
ห้าต่อสอง
แต้มห้าต่อสอง ตั้มจี้หน้าขวาของพี่สไปไหลเข้ามาลูกนี้ตีมาโดนแง่งน้องตั้มนะครับปอนไปห่างนิดนึงน้องแตน
ตะกร้อออกเป็นส่ง
ตีสาดยาวลูกนี้โอ้ตะก็ออกนะครับเสียดายนะครับ โอกาสจะทำแต้มจังหวะนี้นะครับ ยังนำห่างอยู่แค่สามแต้มเปลี่ยนเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อห้า
แต้มสามแต้มสองต่อห้านะครับพี่สไปจี้มาหาทางนั้นน้องแตนเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะครับตั้มพยายามประคองไปติดเกี่ยวซออูทางด้านของซออูกดเรียบร้อยนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
เป็นสามต่อห้า สองแต้มทันแล้วนะครับ รายละเอียดของฝั่งสวนสยามนี่เขาทำได้ดีกว่านะครับทางด้านของซออูนะครับ
กีฬาพร้อม
มีลูกตีแก้นะครับ
สามต่อห้า
แต้มนะครับสามต่อห้า พี่ไปไล่หน้าขวามาหาทางนั้นแตนเอาเปิดไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับตั้มยกล้นไปโอกาสทำแต้มของซออูลูกนี้เป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ไล่บีมาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันแล้วนะครับ ช่วงนี้ทางด้านของพี่สไปนี่พยายามที่จะจี้มาหาน้องแตนนะครับ
นักกีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
เพราะน้องแตนนี่เปิดไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเอาละครับมาหาพี่ทางนั้นน้องแตนอีกแล้วนะครับพี่สไป แตนต
เป็นส่งี
ยัดตัวทางนั้นพี่บอมนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ทีมงานภูพานนำอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสี่
แต้มห้าต่อสี่ตั้มภูพานเสิร์ฟตัดยอดเข้าช่องกลางไปซออูเปิดพี่ไปไหลเข้ามานะครับสวยนะครับ ตีมาติดเกี่ยวหลังเท้าตั้มไหลห่างนะครับแตน ตีไปพี่บอมเกี่ยวนะครับพี่ไปไหลสายเข้ามาซออูตีกด
เป็นส่ง
ไปหน้าซ้ายสุดนะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ ตามหลังอยู่หนึ่งแต้มนะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
แต้มนะครับสี่ต่อห้า พี่สไปจี้มาหาแตนอีกครั้งหนึ่งอุ้ยตำลูกนี้ยัดตัวยกไปติดเกี่ยวทางด้านพี่บอมพี่ไปไหลเข้ามานะครับซออูห่างตีแก้ข้ามมาก่อน ทางนั้นตั้มไหลเข้าไปสวยนะครับ
เป็นส่ง
อืมตีเหลี่ยมดีนะครับยังไม่เป็นแต้มเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
เปลี่ยน
สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสี่โยงหลังไปหาซออูพี่จะไปไหลเข้ามาซออูเวอร์ไม่ถึงโอ้โหจังหวะนี้ทางด้านตั้มนี่ขยับเข้าไปรับลูกไม่ทันนะครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ แต้มยังอยู่ที่สี่ต่อห้านะครับ
กีฬาพร้อม สี่ต่อห้า
สวนสยามจะตามตีเสมอได้ไหมนะครับจังหวะนี้พี่ไป ตัดหยอดเข้ามาช่องกลางตั้มไหลเข้าไปน้องแตน ตีตีเกี่ยวพี่บอมอีกแล้วนะครับลูกห่างซออูตีแก้มาแตนเปิดหัวตั้มไหลไปห่างนะครับจังหวะนี้วิ่งทันไหมโฉบไปยังได้อยู่พี่สไปไหลมาซออูตียอดอูยอดดีเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นห้าเท่าแล้วนะครับ จังหวะนี้ทางด้านของสวนสยามนี่เขาทำได้ดีนะครับจังหวะการแก้เกมนะครับ แต้มสูสีนะครับกลับมาเท่ากันแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
ห้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของสวนสยาม เสิร์ฟจี้มาหาแตนอีกครั้งหนึ่งตั้มไหลเข้าไปลูกนี้
เป็นส่ง
สวยงามนะครับมงหายนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มยังอยู่ที่ห้าต่อห้านะครับ
ต่อห้า
ตั้มนะครับจุดพุไปหาทางด้านของซออูยกไหลเข้ามา ลูกนี้ตีเล่นทางนะครับแต่ก็ลงนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
ดีสี่
เป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับมาล็อกกันอยู่ที่ห้าต่อห้านะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อห้า
แต้มนะครับห้าต่อห้านะครับ มาช่องกลางแตนเปิดทางด้านตั้มไหลเข้าไป ลูกนี้ตีหยอดตีเกี่ยวซออูนะครับตีไปไหลเข้ามา ทางนั้นซออูตีมายังเกี่ยวได้อยู่นะครับน้องแตน ลูกนี้โอ้ทำได้ดีนะครับตะกร้อลงนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
ดีสี่
ยังไม่ยอมให้แต้มเหมือนกันนะครับ
ห้าต่อห้า
แต้มอยู่ที่ห้าต่อห้านะครับ จี้ไปหาซออูอีกครั้งหนึ่งทางด้านของซออูตีมาช่องกลางนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม
แต้มห้าต่อห้านะครับสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ
ห้าต่อห้า
พี่สไปนะครับตัดยอดมาหาน้องแตน ตั้มป้อนไปสวยนะครับ
ต่อ
กระโดดเวอร์โอ้ลูกนี้ฟาวนะครับลูกล้นไปชนตะข่ายนะครับ
ได้แต้ม กีฬาเป็นแต้มนะครับ
เป็นแต้มของสวนสยามพลิกขึ้นนำแล้วนะครับเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับ
กีฬาพร้อม
จากตามหลังตอนนี้นำแล้วนะครับครึ่งทางของเกม
หกต่อห้า
เป็นสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับหกต่อห้า พี่ไปนะครับเจาะมาช่องกลางอีกครั้งหนึ่งทางด้านตั้มไหลเข้าไปน้องแตน ต
เป็นส่งี
ใส่น้ำหนักไปนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เป็นทางทีมงานภูพานได้เสิร์ฟนะครับ
ต่อหก
แต้มห้าต่อหกตั้มโยงหลังไปหาซออูอีกครั้งหนึ่งทางด้านพิสไปหงายเลขสี่เข้ามานะครับซออูตีมาติดเกี่ยวน้องแตนตั้มไหลเข้าไปน้องแตนทำแต้มได้ไหมเอ่ยลูกนี้ตีโอไม่ข้ามไม่เป็นแต้มนะครับ
เป็นส่ง
ยังตามตีเสมอไม่ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แต้มอยู่ที่หกต่อห้านะครับ
หก ต่อห้า
เกมเสิร์ฟของพี่สไปสวนสยามนะครับ โยงหลังมาหาน้องแตนเปิด ตั้มป้อนเข้าไปห่างนะครับลูกนี้ ตีแก้ลูกนี้ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มของสวนสยามนะครับ
ออกได้แต้ม
ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าแต้มแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
สถานการณ์ตอนนี้ทางด้านของสวนสยามนี่
เจ็ดต่อห้า
มาเรื่อยๆแล้วก็แซงแล้วก็ไหลยาวแล้วนะครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อห้านะครับแตน ตีไปตีเกี่ยวสวนสยามอีกแล้วนะครับพี่ไปไหลเข้ามาน้องซาอู ตีหยอดได้อีกหนึ่งแต้มโอ้แปดต่อห้านะครับ
ได้แต้ม
ไหลยาวเลยนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับน้องตั้มน้องแตนตอนนี้นะครับ ทางด้านของสวนสยามนะครับ ปรับแก้เกมมาดีแล้วก็มีเกมเกี่ยว
กีฬาพร้อม
เกมเข้าทำที่หลากหลายนะครับซออูนะครับ
แปดต่อห้า
แต้มนะครับแปดต่อห้า พี่ไปนะครับโยงหลังมาหาแตนอีกครั้งหนึ่ง ตั้มป้อนไปรู้สึกว่าจะห่างนิดหนึ่งตีสัตว์ยาวลูกนี้ออกเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ออกได้แต้ม
ขึ้นนำเป็นเก้าต่อห้าเลยนะครับ ไหลยาวๆนะครับต้องเบรกเกมก่อนนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ตกเป็นรองค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับลงมานี่น่าเสือฝั่งทางทีมงานภูพานนี่ดูดีกว่านะครับ
กีฬาพร้อม
แต่เตะไปเตะมาตอนนี้ตกเป็นรองค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เก้า ต่อห้า
แต้มนะครับเก้าต่อห้าพี่สไปซ์จี้มาหาแตนอีกแล้วนะครับทางนั้นตั้มไหลเข้าไปลูกนี้ล้นโอกาสทำแต้มของสวนสยามซออู้ตีได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นสิบต่อห้าทิ้งห่างหนึ่งช่วงตัวนะครับ โอ้โหตอนนี้นะครับ ไหลยาวเลยนะครับช็อตไปดื้อๆนะครับทีมงานภูพานนะครับ
กีฬาพร้อมครับ
เหลือสองแต้มเกมสำหรับ
แต้ม
ฝั่งสวนสยามนะครับ
สิบต่อห้า
แต้มนะครับสิบต่อห้าสวนสยามได้เสิร์ฟโดยพี่สไปซ์นะครับ ตัดยอดมาช่องกลางพลิกเน็ตอู้ยังอยู่นะครับ น้องแตน ตีแก้ไปแก้ดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง กีฬาครับพร้อมอย่าเดินเข้าสนามนะครับ
ยิ่งเสิร์ฟยิ่งได้ใจนะครับสวนสยามนะครับมั่นใจในเกมเสิร์ฟด้วยนะครับ
กรรมการสามพร้อม
เป็นทางทีมงานภูพานได้เสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มตามหลังค่อนข้างจะเยอะนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อสิบ
แต้มห้าต่อสิบนะครับเกมเสิร์ฟของน้องตั้ม ลูกหนีจี้ไปหาซออูเปิดพี่สไปไหลมา
ได้แต้ม
ตีไม่ข้ามเอาแล้วครับมาอีกหนึ่งแต้มสำหรับทีมงานภูพานนะครับ ไล่มาเป็นหกต่อสิบ สี่แต้มทันนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นนะครับ เวลาหลุดก็หลุดเป็นช่วงๆนะครับเวลาได้ก็ได้แต้มเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของ
กีฬาพร้อม
น้องตั้มนะครับ
หกต่อสิบ
หกต่อสิบตั้มภูพานนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาซออูอีกครั้งหนึ่งพี่ไปไหลเข้ามาตีมาโอ้เข้าช่องกลางนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
สิบต่อหก
แต้ม สิบต่อหก พี่ไปพยายามที่จี้มาหาน้องแตนอย่างเดียวนะครับช่วงนี้ น้องแตนต้องแก้เกมให้อยู่ติดเกี่ยวอีกแล้วนะครับพี่ไปไหลเข้ามาซออูตีได้อีกหนึ่งแต้มไหมอูยังอยู่นะครับติดแง่งยังไม่ยอมง่ายๆนะครับโอ้นึกว่าจะหายแล้วนะครับแต่ว่าโดนแง่งทางนั้นน้องแตนเฉยเลยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
สิบ
แต้มนะครับ หกต่อสิบ ตั้มเสิร์ฟไปจังหวะนี้
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟเร็วเกินไปนะครับไม่ข้ามนะครับ เป็นฝั่งทางสวนสยามได้เสิร์ฟนะครับ จะขึ้นแท่นได้ไหมสำหรับสวนสยาม
กีฬาพร้อม
สิบต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของพี่สไป
สิบต่อหก
โยงหลังมานะครับหาน้องแตนเปิดตั้มไหลเข้าไปลูกหนีหล้นเวอร์ไม่ถึงโอกาสทำแต้มของสวนสยามซออูตีเป็นอีกหนึ่งแต้มโอขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ
ได้แต้ม
สิบเอ็ดต่อหก แมตช์พอยต์ครั้งแรกของสวนสยามแล้วนะครับ ฝั่งทางทีมงานภูพานนี่ต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ จะล็อกได้ไหมนะครับ
นักกีฬาแต้มเดีย เกม
แต้มนะครับ
สิบเอ็ดต่อหก
สิบเอ็ดต่อหกแต้มเดียวเกม พี่ไปโยงหลังมาหาน้องแตนอีกครั้งหนึ่งซื้อเกมยกของน้องตั้มแล้วนะครับถ้าป้อนไม่เข้า จบเกมแน่นอนแต่ว่ายังตีดีสำหรับน้องแตนนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ
เดี๋ยวครับเป็นส่ง
หกต่อสิบโยงหลังนะครับหกต่อสิบเอ็ดนะครับขออภัยนะครับ ซออูตีมาเบานะครับติดเกี่ยวตั้มไหลเข้าไปน้องแตน
ได้แต้ม
จบสกอร์ได้นะครับขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบเอ็ด สี่แต้มทันนะครับ
เหยียบได้ห้ามหลุดนะครับพี่เหยียบได้ห้ามหลุด ห้ามก้าวเลยห้ามก้าวเลย
โอ้ตอนนี้สถานการณ์นะครับถ้ากลับมาได้นี่ก็เรียกได้ว่า
กีฬาพร้อม
พลิกนรกนะครับสำหรับฝั่งทีมงานภูพานนะครับ
เจ็ด ต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับตามภูพานได้เสิร์ฟ จี้ไปหาซออูนะครับ ที่ไปไหลเข้ามาซออู ตียอด
เสียครับเป็นส่ง
เต้นรับกระชอกไปเสียนะครับ ต้องกลับมาล็อกใหม่สำหรับทีมงานภูพานนะครับ ถ้าพลาดลูกนี้ก็ game over ทันทีนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของสวนสยามนะครับ
กีฬาพร้อมครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ด
แต้มสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ ปิดเกมได้ไหมพี่สไปโยงหลังมานะครับตั้มรับหนึ่งสองไหลเข้าไปน้องแตน
เป็นส่ง
ยังล็อกอยู่นะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สี่แต้มทันนะครับ
กีฬาพร้อม
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ด
ตั้มภูพานนะครับ เสิร์ฟพยายามที่จะจี้ไปหาซออูเหมือนกันนะครับเปิดหัวพี่ไปไงเลขสี่ลูกนี้ห่างนะครับตีแก้มาติดเกี่ยวตั้มไหลเข้าไปน้องแตนตีได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับสามแต้มทันนะครับไม่แน่นะครับ
ดีได้แต้ม
สถานการณ์ตอนนี้ทางด้านของ
กีฬาพร้อม แปดต่อสิบเอ็ด
ภูพานนะครับตามหลังอยู่แปดสิบเอ็ดนะครับ เกมสืบของน้องตั้มนะครับ ตัดยอดไปพี่สไปรับไหลเข้ามาซออู ต
เป็นส่งี
นะครับกลับมาล็อกไม่นะครับทีมงานภูพานต้องล็อกร้อยนะครับ เกมไม่เกมสำหรับทีมงานของสวนสยามนะครับ ดูพี่สไปจะเสิร์ฟเจาะไปหาใครนะครับ
กีฬาพร้อม มือครับมือครับ
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับแต้มเดียวเกม
กีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อแปด
พี่สไปตัดยอดมาหาน้องแตนยังก้มเปิดหัวได้อยู่ยกเข้าไปลูกนี้ล้นโอกาสทำแต้มของสวนสยามแล้วลูกนี้ซออูตีโอ
เป็นส่ง้
ไม่ข้ามนะครับ น่าเสียดายนะครับยังปิดเกมไม่ลงสำหรับซออูนะครับ โอ้จอจอเน่งเน่งตีไม่ข้ามเองนะครับเป็นฝั่งทางทีมงานภูพาน ได้เสิร์ฟบ้างซออูตีมาตีเกี่ยวน้องแตนตั้มไหลเข้าไปน้องแตนตี
ได้แต้ม
เอาแล้วครับขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับจากจะได้แต้มเป็นเสียแต้มทันทีสำหรับสวนสยามนะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ด สองแต้มทันแล้วนะครับบีบหัวใจฝั่งทางสวนสยามแล้วนะครับ ปิดเกมไม่ลงนะครับยกจ่อๆเน่งๆต้องกลับไปทบทวนใหม่ถ้าช็อตนี้นะครับถ้าเกิดว่าสวนสยามแพ้นะครับต้องกลับไปทบทวนในช็อตนี้นะครับแต้มนะครับเก้าต่อสิบเอ็ดจี้ไปหาซออูอีกครั้งหนึ่งปีไปไหลลงมา
กีฬาพร้อม เก้าต่อสิบเอ็ด
ตีไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มโอตอนนี้นะครับ ทางทีมงานภูพานก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เหลืออีกแค่แต้มเดียวทันนะครับ ตามตีเสมอได้ไหมสำหรับตั้มภูพานนะครับ
กีฬาพร้อม
ลุ้นเกมเสิร์ฟลูกนี้นะครับ
สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟไปหาซออูอีกครั้งหนึ่งพี่สไปไหลเข้ามาซออู ตีโอ้โหล็อกได้นะครับ ทางทีมงานภูพานต้องกลับมาล็อกใหม่นะครับ ตอนนี้ความห่างอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ
แอนบ้าครับมือครับมือ
แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
ต่อสิบ
โยงหลังมาหาตั้มภูพานนะครับเปิด น้องแตน ไอ้ยังล็อกได้นะครับล็อกอยู่นะครับ
หลบหน่อยนะครับหลบหน่อยนะครับ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ
มันจะไม่ซุกอะไรเจ็บนะครับ
ตามหลังแค่แต้มเดียวตามตีเสมอได้ไหมต้องลุ้นช็อตนี้นะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดนะครับ จี้ไปหาน้องซออูอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่สไปไหลเข้ามาน้องอูตีกดหายไม่ให้รับนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ โอ้หลาย match point แล้วนะครับทางทีมงานสวนสยามยังปิดเกมไม่ลงนะครับ ขยับมุมเสิร์ฟบ้างนะครับสำหรับพี่สไปนะครับ จะล็อกได้ไหมนะครับตามมาส่งหรือตามมาแซงต้องลุ้นช็อตนี้สำหรับทีมงานภูพานนะครับ
นักกีฬาพร้อม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบพี่สไปได้เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟโยงมาหาน้องแตนเปิดเอ้าโอ้ยรับหลุดนะครับทางด้านของตั้มภูพานนี่ขาตายไม่ขยับเข้าไปยกนะครับน้องแตนนี่ก็เปิดไม่หนีตัวนะครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ทำให้สวนสยามนี่ คว้าวินนะครับเข้าเส้นชัยไปได้นะครับโดยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้มขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลย
ลงยูโรหมูลืมเดิน <laughs> โอ้งานนี้น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับ
Facebook ของชิดภูพาน เพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับก็ขออนุญาตจบการบรรยายเกมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
กองยูโรหมู อาจารย์เสียบ ต่อแซงหน้าให้หมดเลย